สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวสิงห์ลัคนาสิงห์แล้วก็ราศีสิงห์นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำคลิป ประจำวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบเก้า นะคะ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเพื่อนๆชาวสิงห์จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ในสองสัปดาห์นี้ไปดูพลังงานกันเลยค่ะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณ ก่อนอื่นนะคะ อขอเวลาสักสิบวินาทีนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบกลิ่นกุหลาบเป็นพิเศษช่องของเราก็จะมีน้ำหอมกลิ่นกุหลาบนะคะ กุหลาบแดงแล้วก็กุหลาบขาว และตอนนี้ก็เพิ่มเป็นกุหลาบชมพูมาอีกหนึ่งอีกหนึ่งกลิ่นนะคะค่ะ ใครที่ชื่นชอบเนี่ยบอกได้เลยนะคะว่านี่คือน้ำหอมมหาเสน่ห์เสน่ห์แห่งมนต์ขลังนะคะ และคือพลังแห่งความหอมของกุหลาบค่ะนะใครที่ชื่นชอบก็สามารถดูรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะไปดูกันเลยค่ะว่า ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ ชาวสิงห์ ในช่วงสองสัปดาห์นี้ ได้ไพ่หกถ้วยนะคะ หกถ้วย สี่เหรียญค่ะ เด็กถือเหรียญนะคะ ลุ้นนะคะว่าจะได้อะไร หนึ่งไม้เท้า แล้วก็จะเป็น King of Cups นะคะ เรามาดูห้าใบนี้ก่อนนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไร มีบางสิ่งบางอย่างนะคะที่สวยงามนะที่สวยงามในอดีตของคุณเนี่ยกำลังจะหวนกลับมาหาคุณนะ อะไรที่คุณรอคอยเช่นอะไรล่ะอ่าเช่นอ่าสมมติว่าในเรื่องของการเงินเนี่ยอ่าบางทีเนี่ยใครที่หยิบยืมเงินคุณไป คุณให้ความช่วยเหลือใครไปก่อนหน้านั้นนะคะ ก็มีเกณฑ์นะคะที่คุณจะได้รับเงินรับทองของคุณคืน หรือก่อนหน้านั้นคุณไปสมัครงานไว้ที่ไหน แล้ว ก็ยังไม่ได้อ่าบางทีคุณก็รู้สึกว่าเออคงไม่ได้แล้วอะไรแล้วเนี่ย มีโอกาสมากๆเลยนะคะที่สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวังนั้นนะคะ จะหวนกลับเข้ามา เป็นความสำเร็จของคุณในช่วงเวลานี้ค่ะ จริงๆก็แม้แต่ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ เป็นไปได้นะคะว่าอาจจะมีคนในอดีตคนเก่าเนี่ย หวนกลับมานะคะ ขอโอกาสเพื่อเริ่มต้นเพื่อเริ่มต้นกับคุณใหม่นะเอ่อเหมือนกับว่าอะไรบางอย่างที่หวนกลับมาในชีวิตของคุณเนี่ยเป็นเรื่องราวที่ดีนะ เช่นอาจจะเป็นคนที่สมมติเป็นความรักเนี่ยคุณก็จะได้ เขาเรียกว่าคนรัก คือก่อนหน้านั้นเนี่ยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่การกลับมาของคนคนนี้เนี่ย เหมือนกับว่าจะถูกปรับปรุงทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีขึ้น มีการให้เกียรติกัน มีความรักความอบอุ่น ความห่วงใย มิตรไมตรีที่ดีเนี่ย เห็นคุณค่าในตัวของคุณเนี่ย อ่ะ กลับเข้ามาในตัวของคุณ เพราะฉะนั้นมันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ ถ้าสมมติว่าคุณยังมีใจให้เขาอยู่ ยังอยากที่จะไปต่อเขาเนี่ย ความรักความสัมพันธ์การเริ่มต้นนั้น ตอนแรกๆเนี่ย ที่จบกันไปเนี่ย หรือ ช่วงเวลาที่ไม่สามารถจะไปต่อกันได้เนี่ย ความรักของคุณอาจจะดูเหมือนมัน มัน มันเหือดแห้งอะเนาะ มันไม่มีชีวิตชีวา แต่การกลับมาครั้งนี้เนี่ย มันดูเหมือนกับว่า เออ มันจะไปต่อหรือพัฒนาเนี่ยได้ดีมากๆ หรืองานที่คุณไปสมัครไว้ที่คุณรู้สึกว่า เออ มันคงไม่ได้แล้วล่ะ เออ ประมาณนี้เนาะ ทำใจไปแล้วเนี่ย จู่ๆก็ถูกเรียกตัว คุณก็อาจจะได้เริ่มงานใหม่ โดยที่บางทีคุณก็รู้สึกว่า เฮ้ย เป็นไปได้เหรอ นะ ประมาณนี้เนาะ อ่า บาง อ่า หรือการเงินการทองก็เหมือนกันนะคะ ใครที่หยิบยืมเงินทองของคุณไป เราบอกแล้วว่า คุณอาจจะทำใจไปแล้วก็ได้ว่า เออ คงไม่ได้เงินหรอก คงไม่ได้กลับคืนมาหรอก แต่จู่ๆเนี่ย เขาคนนั้นก็ เออ เขาอาจจะมีชีวิตที่ดีขึ้น เขาอาจจะได้ เอ่อ ธุรกิจการงานของเขาน่าจะประสบความสำเร็จ เขาก็ไม่ลืมคุณ เขาก็ เอาเงินเอาทองนั้นกลับมาให้คุณนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีความสุขกับหลายๆเรื่องในชีวิตนะ ซึ่งมองว่ามันเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้ว แต่มันหวนกลับเข้ามาทำให้คุณเนี่ยยิ้มได้นะ เพื่อนๆชาวสิงห์ อ่ะ ลองดูนะคะว่ามีเรื่องอะไรในอดีตบ้าง อ่ะ ได้ไพ่ The Devil ค่ะ แล้วก็ได้ไพ่สามถ้วยนะคะ เออ ราชาไม้เท้า ได้ไพ่ The Emperor โอ้ ต้องมีการเฉลิมฉลองในเรื่องของหน้าที่การงานกันบ้างแหละนะคะ ดูเหมือนกับว่าตัวของคุณเองเนี่ยจะไฟท์นะ ก็เรียกว่า เอ่อ เหมือนกับว่า พยายามที่จะ พยายามที่จะใช้ความสามารถที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ย อาจจะมีการเขาเรียกว่าเล่นแร่แปรธาตุด้วยนะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราก็อยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตในทุกๆเรื่องนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ย บ่งบอกว่าตำแหน่งที่คุณเป็นอยู่ในตอนนี้คุณอาจจะได้เป็นแค่คิงไม้เท้า ก็เป็นระ- ระดับหัวหน้านะ แต่คุณอาจอยากจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้เป็นระดับสมมติว่าคุณรับราชการใช่ไหม คุณอยู่ใน C ซี เจ็ด ซี แปด แต่คุณกำลังมองถึง ซี เก้า ซี สิบ เนี่ยก็เป็นไปได้นะ อ่า แต่มองว่าอาจจะเป็นในเรื่องของการเล่นแร่แปรธาตุสักนิดนึง แต่ถามว่าวิธีของคุณไม่ว่าจะอย่างไรก็แล้วแต่ ก็หมายถึงคุณนั้นจะประสบความสำเร็จได้ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในแบบที่คุณพอใจในแบบที่คุณต้องการ ถึงเวลาที่จะได้พักเหนื่อย หายใจหายคอโล่ง อุ้ย คือมันสู้น่ะ สู้มาเยอะ ไฟท์มาเยอะ อะไรมาเยอะในชีวิตน่ะ ช่วงสองสัปดาห์นี้มันมีข่าวดีเกิดขึ้น เช่น อ่ะ คุณได้รับในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณ ก็อาจจะมีการเฉลิมฉลอง แล้วก็รู้สึกว่าเออได้พักยกได้พักเหนื่อยสักทีแบบนี้ค่ะ หรือบางทีเนี่ย บางทีเนี่ยในกรณีตรงนี้นะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชาวสิงห์เนี่ยเจอในเรื่องที่ไม่ดีก็ได้นะ เช่นการหลอกลวง เหมือนกับว่าได้เจอใครบางคนเข้ามาในชีวิตมาหลอกเงินของคุณ มาแบบให้คุณไปลงทุนนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วคุณก็อาจจะสูญเสียเงินไปแล้ว ทีนี้คุณก็อาจจะไปขอให้ผู้ใหญ่เนี่ยช่วยในเรื่องของตรงนี้นะคะ ช่วยเหลือในเรื่องของการเงินการทองหรือคนที่เข้ามาหลอกลวงอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็หมายความว่า คุณก็จะได้รับข่าวดี เช่นเออ การช่วยเหลือของคุณเนี่ยประสบความสำเร็จคุณอาจจะจับตัวคนร้ายได้อะไรแบบนี้ อันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ เพราะว่าไพ่ The Devil อาจจะหมายถึงตัวของคุณเองที่พยายามทำอะไรบางอย่างเพื่อตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณ หรือคุณอาจจะได้เจอใครที่เข้ามา หลอกลวงคุณ อันนี้มันเป็นไปได้หมดเลย ขึ้นอยู่กับว่าสถานการณ์ของคุณนั้น มันไปตรงกับเรื่องใดก็เท่านั้นเอง แต่เอาเป็นว่า ถ้าหากว่าคุณปรารถนาสิ่งใดเนี่ยนั่นคือความสำเร็จของคุณเนี่ยสามถ้วยขึ้นมาเหมือนคุณจะได้รับชัยชนะ การเฉลิมฉลองความสำเร็จมันเกิดขึ้น อ่าไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการหยุดพักหรือการได้พักเหนื่อยอะไรบางอย่างกับชีวิตนั่นเองค่ะ คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปอยู่ในเอ่อไปอยู่ในเอ่อเหมือนกับเป็นระดับที่สูงที่สุดเป้าหมายสูงสุดที่คุณได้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 หวังเอาไว้คุณก็จะได้นะคะ ชาวสิงห์แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็อ่าใครใครที่เจอใคร ใครที่เข้ามาหลอกลวงหรือว่าคุณไปขอร้องอะไรไว้เนี่ยนะกับผู้หลักผู้ใหญ่ให้ช่วยเหลือเนี่ยคุณก็จะได้รับการช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะคะอ่าไปดูกันต่อนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณอีก เหมือนจะมีแต่เรื่องดีๆนะช่วงนี้ นั่นสิบเหรียญนะคะสิบเหรียญมาเลยอ่ะ จะไม่ดีได้อย่างไรคะในสองสัปดาห์นี้ไพ่ The Empress อือหือสวยงามนะคะ ไพ่พระ คุณดูนะมีแต่ไพ่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอะ ไพ่ความหมายดีๆทั้งนั้นเลยนะคะไพ่ห้าเหรียญอ่ะคุณจะได้หลุดพ้นจากความยากลำบากเรื่องการเงินการทองแล้วนะ เอ่อแล้วก็จะเป็นในเรื่องของไพ่หกดาบอ่ะคือ ที่อยากจะบอกคุณเพิ่มเติมก็คืออะไรรู้ไหมคะ สิ่งใดที่คุณได้ไปขอพรที่คุณได้อธิษฐานไว้เช่นขอให้คุณได้หลุดพ้นจากความยากลำบากในเรื่องของการเงินการทองเพราะว่าบางทีเนี่ยชีวิตที่มันมีการเงินการทองเข้ามาแล้วมันมีปัญหาเนี่ยมันก็มีการ เขาเรียกว่ามันเป็นปัญหาทั้งหมดแหละการทะเลาะเบาะแว้งกันไม่เข้าใจกันในคนในครอบครัวความรักพอสะดุดการเงินเนี่ยมันก็แบบว่ามีแต่ปัญหามีแต่อุปสรรคทุกอย่างการเงินเนี่ยมันมันมีบทบาทที่ทำให้คุณมีความสุขหรือไม่มีความสุขก็ได้แต่คุณเชื่อไหมว่าในไพ่สิบเหรียญกับไพ่ The Empress ขึ้นมาเนี่ยมันมีสถานการณ์อะไรบางอย่างที่พลิกผันซึ่งมองว่าตัวของคุณเองเนี่ยใช้เวลามาพอสมควรนะคะกับไพ่พระนั่นก็คือ บางทีมันทำอะไรไม่ได้ถูกไหมคะทำอะไรไม่ได้เนี่ยสิ่งเดียวที่คุณทำได้ได้ก็คือการศรัทธาการขอเอ่อการขอพร การเฝ้าอธิษฐานให้สถานการณ์ชีวิตของคุณเนี่ยพลิกผันอะไรก็ได้ที่บางทีเนี่ยมันก็อาจจะหมายถึงเรื่องโชคลาภหมายถึงเรื่องของคนที่เข้ามาในชีวิตมา support เอ่อหมายถึงการเงินการทองยังไงก็ได้ให้ให้มันดีขึ้นนะบางทีเนี่ย บางทีเนี่ยมันไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าทำอย่างไรชีวิตถึงจะดีขึ้นได้แต่ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่เชื่อนะคะว่า ถ้าเพื่อนๆชาวสิงห์เนี่ยยังศรัทธาอยู่นะคะชีวิตของคุณเนี่ยมันพลิกผันได้เลยนะอยู่ๆสิบเหรียญมันก็เกิดขึ้นอยู่ๆไพ่ The Empress ก็ขึ้นมาหมายความว่าชีวิตของคุณจะดีขึ้นจากเอ่อพลิกผันไปเลย อันนี้เกิดจากอะไรไม่รู้รู้แค่ว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือคุณอยู่เพราะนี่คือไพ่พระคือไพ่ที่คุณขอพรจากเอ่อจากพระเจ้าจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากจักรวาลใดๆก็แล้วแต่ การพลิกผันนั้นไม่ได้ขึ้นมาจากตรงนี้แต่มันอาจจะเป็น ความลับของสวรรค์ก็ได้หรือจะให้เราเปิดนะคะเปิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังอวยชัยให้พรอะไรกับคุณอยู่ทำไมให้ชีวิตของคุณเนี่ยพลิกผันกลายเป็นการเงินการทองเนี่ยทำให้ชีวิตของคุณนะมันมันเหมือนกับ มีความสุขมีความอุดมสมบูรณ์ มีชีวิตที่อยู่ดีกินดีสุขสบายขึ้นมันแตกต่างไพ่สองข้างนี้กับไพ่ข้างนี้แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงมันเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณไปขอนี่แหละนะคะขอพรนี่แหละได้ช่วยคุณนั้นขอขยายนิดนึงคะ ความโชคดีของคุณนั้นเกิดจาก แน่นอนมันเป็นเรื่องของคำการศรัทธาของคุณจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณได้ไปขอร้องไว้ แล้วไปขอไว้ขอแล้วขออีกขออยู่แบบนี้คือด้วยความศรัทธาไง แต่ขอขยายนิดนึงก็แล้วกันนะคะเพราะว่าเหมือนไม่มีที่มาและไม่มีที่ไปว่าอยู่ๆคุณมั่งคั่งขึ้นมาได้ยังไง อ่ะ ไพ่เดอะมูน ขอขยายนิดนึงนะคะ แล้วก็ราชินีถือดาบ เท่าที่บอกได้นะ สองเหรียญ เอ่อ ความเครียดความทุกข์ถามว่ามีไหมเพื่อนๆชาวสิงห์คุณมีอยู่แล้วแหละคุณมีความเครียดคุณมีความทุกข์ในใจแล้วสิ่งทำไมปาฏิหาริย์มันเหมือนเรื่องปาฏิหาริย์เลยนะกับสิ่งที่คุณ กับสิ่งที่คุณเฝ้ารอคอยแล้วก็อดทนอะไรบางอย่างในชีวิตของคุณอะ บางครั้งในสิ่งที่คุณขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย เอ่อคุณอาจจะมีเรื่องราวเรื่องนึงในชีวิตของคุณที่คุณรู้สึกว่าถ้าก้าวข้ามไปได้ เอ่อหรือถ้ามันประสบความสำเร็จเนี่ยคุณจะได้เงินได้ทองของคุณกลับคืนมา อะไรทำนองนี้ก็ได้นะ หรือบางทีคุณอาจจะไปขอโชคลาภก็ได้อ่ะสมมติว่าคุณมีที่อยู่แปลงหนึ่งสมมติคุณมีที่อยู่แปลงหนึ่งแล้วคุณบอกกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าถ้าคุณขายได้เนี่ยที่แปลงนี้เนี่ยคุณได้เงินได้ทองมานะจะปลดล็อกชีวิตของคุณเลย อันเนี้ยอะไรก็แล้วแต่ที่คุณได้ขอไว้ แล้วคุณศรัทธานะแล้วคุณก็หมั่นพยายามขอเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ โดยที่ โดยที่คุณก็ไม่รู้หรอกว่าจะได้หรือไม่ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงหรือเปล่าคุณไม่รู้แค่คุณรู้ว่า คุณไม่รู้ว่าคุณจะทำยังไงแล้วกับชีวิตน่ะ แล้วคุณก็ในสิ่งที่คุณขอน่ะ ทำไมคุณถึงได้สิบเหรียญแล้วคะไพ่ The Empress เพราะสองเหรียญคืออะไรรู้ไหมคะ สิ่งที่คุณศรัทธาสิ่งที่คุณขอนั้น มันบังเกิดกับคุณกับคุณขึ้นจริงๆ มันจะเป็นในทิศทางไหนเชื่อนะคะว่านอกจากนอกจากลาภฟลุกๆแล้วเนี่ย คุณยังมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้ว่า ถ้ามันแปรเปลี่ยนเป็นเงินได้ หรือขายได้ หรือหลุดพ้นจากเรื่องราวตรงนั้นได้ คุณจะได้รับผลประโยชน์ของคุณ คุณรู้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นในสิ่งที่คุณอธิษฐานนั้น คุณจะได้เงินได้ทองของคุณกลับคืนมา พลิกผันชีวิตของคุณ พลิกผันไปเลยนะเพื่อนๆชาวสิงห์นะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็ ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณด้วยนะ ช่วงสองสัปดาห์นี้คุณจะมีแต่ข่าวดีเกิดขึ้นนะคะ ไปดูไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไรกับคุณคะ ใครที่เป็นโสดคุณจะได้เจอคู่นะ คุณจะได้เจอเนื้อคู่ได้ได้เจอเนื้อคู่ที่เข้ามาอุปถัมภ์คุณแน่นอน ใครที่ขอขอให้ได้คู่อุปถัมภ์คุณจะได้คู่อุปถัมภ์เรื่องการเงินการทองของคุณอาจจะพลิกผันไปเลย เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะได้เจอคนที่ดี ได้เจอเนื้อคู่ ได้เจอคนที่มั่งคั่งร่ำรวยเข้ามา support คุณนะคะ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน แต่แน่ๆคุณจะได้เจอคู่ที่ดีเลิศนะมาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณแน่นอนค่ะ เพื่อนๆชาวสิงห์ใครที่เป็นคนโสดนะ เห็นไหมคะ เป็นเพราะอะไรคะ เป็นเพราะคุณเชื่อไง คุณมีความเชื่อ คุณมีความศรัทธาว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณขอที่คุณเคารพนั้น หรือคำอธิษฐานของคุณเนี่ย แรงสั่นสะเทือนของคุณที่ขอทุกวัน ขอขอขอ เออเขาเรียกว่ามีแรงปรารถนา มีแรงอธิษฐานที่แบบมีความศรัทธาจริงๆ ว่าสิ่งดีๆจะต้องเกิดขึ้น คุณมีความเชื่อ สิ่งนั้นก็เลยเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ เห็นไหมคะ เราเสี่ยงทายนะ เรามาในถูกทิศทางจริง เพราะว่าเหตุผลที่บางทีเนี่ยชีวิตมันพลิกผันมันเปลี่ยนแปลงไปโดยที่อยู่ๆจากคนที่แบบเอ้ยติดขัดทางเรื่องการเงิน จู่ๆมันก็พลิกผันกลายเป็นว่าเฮ้ยได้รับเงินก้อนใหญ่อะจากอะไรก็ได้นะคะ มันเกิดจากความเชื่อ มันเกิดจากความศรัทธาของคุณอย่างจริงอย่างจริงใจ แค่นั้นเอง คือบางทีเนี่ยขอมาแล้วอ่ะห้าเดือนหกเดือนก็ยังไม่ยังไม่ได้สักที แต่คุณก็ยังไม่หมดสิ้นในเรื่องของความศรัทธานะคะ คุณก็พยายามที่จะสวดมนต์ พยายามที่จะขอพระเจ้าขอจักรวาลเชื่อในสิ่งดีๆ พยายามที่จะ คิดบวกในทุกๆวัน เพราะฉะนั้นในสิ่งที่คุณคิดในสิ่งที่คุณเชื่อจักรวาลก็ตอบแทนคุณค่ะ ในสองสัปดาห์นี้จะมีแต่เรื่องดีๆนะคะ เข้ามาพลิกผันให้กับเพื่อนๆชาวสิงห์เนี่ย ในแบบที่คุณไม่คาดคิด ก็ไพ่ถึงออกมาบอกนะคะว่า อดีตของคุณอ่าในอดีตของคุณในเรื่องราวดีๆ ในสิ่งที่คุณปรารถนาที่คุณเฝ้ารอคอยมาตลอดเนี่ย มันจะเป็นผลลัพธ์ที่ดีกับคุณในสองสัปดาห์นี้ คุณจะได้เห็นผลลัพธ์มันนะคะ โอเคค่ะ ก็น่าจะครบถ้วนแล้วนะ เพื่อนๆชาวสิงห์สำหรับเพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดเราก็แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะคะ